ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ มีโอกาสได้เจอนะคะ คู่รักนะคะ หรือคู่ครองนะคะ เป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบนะคะ คุณเดินทางคุณจะได้เจอนะคะในช่วงนี้ หรือหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ คู่ครองที่เป็นหมอนะคะ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นแพทย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องหาเงินอยากจะได้เงินนะคะ คิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินนะคะ มีพันธะภาระผูกพันด้วยกันอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะ มีใครที่รอกันอยู่มีโอกาสได้เจอกัน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถเลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดง สีส้ม สีเขียว ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1 2 3 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ